สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศดีดีนะคะ ช่วงนี้เป็นฤดูออทัมพอมีแดดก็จะรีบออกมาตากแดดเลย เพราะว่าแดดมันเป็นยาวิเศษ เป็นพลังหยางเนาะ อากาศหนาวเย็นก็คือมันเย็นก็คือมัน หยินหยินน่ะ มันเย็นนะคะ อ่า วันนี้จะ มาบอกเทคนิคว่าทำอย่างไรให้พริกลูกดกอย่างที่เห็นนะ ดูสิฮะ ทุกยอดมีหมดเลย นี่อายุห้าปีแล้วนะคะเนี่ย ตั้งแต่ย้ายมาอยู่ที่นี่ก็ปลูกเอาไว้ในกระถางสิคะ เทคนิคง่ายๆก็คือนี่คะ จับต้นให้มันเอียงอย่างนี้นะคะ ทุกยอดเลยมันก็จะมีลูกดกนะ จริงไม่ได้ตั้งใจเอียงหรอก คือวันก่อนลมมันแรงที่นี่เวลาลมแรงเหมือนพายุอะ พัดกิ่งมันก็โน้มลงมาเลย หรืออาจจะหนักเพราะว่ามี มีลูกมันเนี่ยฮะ เห็นไหมคะ มีทุกยอดเลย อันนั้นเป็นพริกกระดิ่งที่เคยโชว์ให้ดูใน คลิปนะคะ โอ้โห ดูแล้ว ดูแล้วสบายตาเนาะ เหมือนดอกไม้ประดับนะคะ นี่ ก็ไม่ได้ดูแลอะไรมากเลย ดินตรงนี้ก็ดินไม่ดีด้วย เป็นดินทราย แต่ที่ใช้ไม่ได้ใช้สารเคมีอะไรเลย เวลาล้างข้าวสารก็จะเอาน้ำซาวข้าวมาราด แล้วก็ล้างปลา ล้างเนื้อ หรือว่ามีนมเหลือๆที่นมโยเกิร์ตที่ลูกกินก็มาผสมน้ำเจือจาง แล้วก็มาลดลดลดอย่างเงี้ยนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ดู โอเค ไปลองทำกันดูนะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมกันนะคะ